เออเสียงมันชัดเจนเสียงดังแห้ง
ตายเลย
ดังมากๆไกลเฮียเลยฮะ เอาเราคุยนะคุยนะเออไอไปของคุยเรื่อง
จะกลับไปอีกจะกลับไปอีก
ยิ้มรถ
เองอยู่ ก็ดีเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดไปด้วย
สวัสดีแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่ 6 กันยายนครับพุทธศักราช 2565 เวลา 9:10 น.นะฮะวันนี้ก็มีศาลได้ นัดนะครับทางคุณนพดลชีวะเกรียงไกรนะครับวงเล็บจำเลยนะฮะห้องพิจารณาคดีที่ 12 ในข้อหาตามมาตรา 393 นะฮะเหตุโดนฟ้องเพราะ ได้กล่าวคำว่านะฮะถ้าไม่มีเหมือน จะตอแหลไปวันๆนะครับซึ่งตรงกับคำฟ้องนะครับตามมาตรา 93 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดดูหมิ่น ผู้อื่นซึ่งหน้าหรือเพื่อการโฆษณาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับในบัลลังก์ ห้องคดีที่ 12 ศาลแขวงจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้จะไปพูดคุยกับทาง นพดลชีวะเกรียงไกรกับหมอเหมานะครับในวันนี้ที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีที่ 12 ในวันนี้ครับเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีครับวันนี้จะทำอะไรบ้างครับ
อ๋อวันนี้เป็นนัดพร้อมครับ คือเขาไปแจ้งความผมบอกว่าผมดูหมิ่นเขา ผมก็คิดว่าผมไม่ได้ดูหมิ่น ก็ต้องสู้กันตามข้อเท็จจริง นะครับ ซึ่งก็ศาลก็เมตตาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับ ในข้อกล่าวหาของเขาเนี่ย ก็ เกิดจาก ผมเนี่ยเป็นคนที่ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเทศบาลนครอุดรธานี
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานมาตลอด
นะครับ วิพากษ์วิจารณ์การทำงาน
เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องนะฮะ
เรื่องทุจริตเรื่องไม่ชอบมาพากล
เรื่องทุจริตอ๋อครับ
และเราก็มีการนำเรื่องเข้าเสนอเข้าร้องต่อปปช.สตง.นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อาจจะเกิด ความไม่พอใจในกลุ่มผู้สนับสนุน ของฝั่งตรงข้าม ก็เลยมาฟ้องร้องเราครับ
ครับอันนี้ก็ฟ้องคืน
ครับผม
หรือว่ามองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันไหม กลั่นแกล้ง คุณนพดลไหมฮะ
คือ
หรือว่าไง
จากการวิเคราะห์จากหลายๆคนในกลุ่มในพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะฟ้องร้องผมเนี่ยเพื่อให้ปิดปากผมไม่ผม โวยวายไม่ให้ผมวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่คดีนี้ครับ
อืม
ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยยังฟ้องร้องผมอีกตั้ง 4-5 คดี
ครับ
นะครับเรียกว่า มีแต่ไปสถานีตำรวจไปอัยการแล้วก็ไปศาล
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้คุณยุทธพลลักษณะศรีนะฮะวันนี้มาที่ศาลใน
ครับ ครับ
ฐานะอะไรครับ
ฐานะพยานครับมาประจักษ์พยาน
พยาน ครับพยาน
ที่ทุกครั้งที่เฮียธงตั้งแต่โดนหมายเรียก ผมก็ได้ไปกับเฮียธงตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นสอบสวน ชั้นอัยการแล้วก็มาประกันตัวที่ศาลก็เป็นผมครับ
ครับหลังจากที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีนี่มีการตรวจสอบเอกสารนี่พอพูดได้ไหมครับว่าพบเจออะไรบ้าง
ตรงนี้บอ
ที่มีพิรุธนะ
กคร่าวๆว่าเราเจอพิรุธหลายอย่าง ในเอกสารแต่เราก็ต้องไปหามาเพื่อโต้แย้งในสิ่งที่เขานำเสนอ ซึ่งหลังจากนี้ก็ได้ไปคัดสำเนา ศาลท่านเมตตานะครับศาลท่านเมตตาให้ไปคัดสำเนาได้ตรงนี้เราคัดสำเนาเราก็จะดำเนินการต่อซึ่งที่ผ่านมาเฮียธง จะเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ ส่วนผม ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามก็จะมองว่าผมนี่ เป็นคนสั่งเฮียธงทำนั้นทำนี้ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า ด้วยระดับสติปัญญาของเฮียธงวัยวุฒิคุณวุฒิเฮียธงมีเยอะกว่าผม
ครับ
และทีมงานเฮียธงนี้มีแต่ระดับ ผู้ทรงเกียรติทั้งนั้น ซึ่งเรื่องบางเรื่องไม่เกี่ยวผมเขาก็โยงมาเพราะว่ามันมีบางคนที่จะโจมตีผมอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้น
ครับ
แต่เพียงอยากบอกว่าขอบคุณนะครับฝ่ายตรงข้ามที่ ให้ราคาผม ชมผมว่าเก่งด้านเอกสารอย่างนี้นี้แม้เคยพูดว่าในอุดรมีผมเก่งคนเดียวโอ้โห ผมขอบคุณมากครับ ผมขอบคุณมากในเรื่องแบบนี้
ยังมีคนชมว่าเรื่องและเอกสาร
เรื่องเอกสารเรื่อง
ว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดอุดร
ครับเรื่องไปปปช.เรื่องไปอำเภอหรือร้องเรียนที่ไหนอ่ะ มีผมเก่งคนเดียวในอุดรขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่หรอกเฮียธงมีทีมงานยิ่งลูกสาวของเฮียธงครับจบกฎหมายจากเมืองนอกนะครับ อันนี้ทุกคนรู้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยมาครอบงำเฮียธงแต่ผมบอกว่าเฮียธงมีแต่สอนผมนะผมไม่เคยสอนเฮียธงนะเข้าใจสมัยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจสมัยจะได้ดำเนินการให้มันถูกต้อง อย่าไปเชื่อที่เขาพูดให้มา สังเกตหรือลองคบดูเฮียธงเขาวิศวะผมหัวพละมันต่างกัน <laughs> ครับ
ครับ หลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเนาะ
ใช่ครับ
ที่จากว่ามีการตรวจสอบพยานหลักฐานอะไรต่างๆนี่มีข้อพิรุธหลายอย่างนะฮะเยอะมากเนาะ
ครับ เยอะมากครับ ครับ
เยอะมากเลยก็เฮียธง ศาลนัดอีกวันไหนครับ
ศาลนัดสืบพยานวันที่
สืบพยาน
23 24 พฤศจิกายน
23 24 2 วันเลยนะครับ
2 วันครับพยานโจทก์เนี่ยนัดวันที่ 23 พยานจำเลยนี่วันที่
พยานจำเลย อ๋อพยานโจทก์
24 เดือนพฤศจิกาก็อีกประมาณ 2 เดือน
ครับ
ครับ2 เดือนครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับอีก 2 เดือนเสร็จ
เดี๋ยวพี่หนุ่ม
ครับ
ครับ
ขอสอบถามนิดนึง
เอา
ครับ
พอดีในเพจอิ่มใจที่ได้สู้แล้วก็เพจนักรบดันเถื่อนยังไม่ทราบที่มาที่ไปของเหตุ
ครับ ครับ
ว่าทำไมเฮียธงถึงโดนกลั่นแกล้งหรือโดนฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยอยากทราบว่า ที่มาที่ไปอ่ะเฮียธงเริ่มจากอะไรแล้วทำไมถึงโดนกระทำหรือโดนกลั่นแกล้งอันนี้อยากให้เฮียธงอธิบายให้สมาชิกทราบนิดนึง
เรื่องของเรื่องนะครับ
ครับ
คือเราพบเห็นความ ไม่ชอบมาพากล ในการบริหารงานของเทศบาลนครอุดรธานี
ครับ
อยู่หลายประการ
ครับ
เรามีการรวบรวมเอกสารเพื่อ ส่ง คำร้องต่อปปช.สตง.
ครับ
นะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุให้ทางฝ่าย ตรงข้ามไม่พอใจนะครับ
อ๋อพูดง่ายๆคือ กระทบต่อการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะส่อในทางทุจริตหรือประพฤติมิชอบของหน่วยงานรัฐในเมืองอุดรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเฮียธงก็เป็นฝ่ายที่ รักในความถูกต้องรักในความยุติธรรม เฮียธงก็เลยเริ่มต้นที่จะ เป็นภาคประชาชนในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆในเมืองอุดรเพราะเฮียธงเป็นคนอุดรนะครับอาศัยอยู่เมืองอุดร คนอุดรต้องรักเมืองอุดร คนที่จะทำดีแล้วมันจะต้องมีมารผจญโดยเฉพาะ หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับโครงการต่างๆเนี่ยถ้าภาคประชาชนอย่างเฮียธงไม่ลุกขึ้นมา เป็นหูเป็นตาให้กับชาวอุดรเนี่ยนะครับ เราจะเห็นอีกหลายๆโครงการที่ไม่ว่าจะเป็น แปดริ้วไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับโครงการต่างๆที่มีการสอดในทางทุจริตถ้าภาคประชาชนอย่างเฮียธงเนี่ยซึ่งคนในพื้นที่ไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านหรือว่าไม่ลุกขึ้นมาสอดส่องดูแลรักษาสิทธิของพื้นที่ตัวเองนะครับมันก็จะปล่อยให้พวกมีอำนาจ มี บารมี ขูดรีดเงินภาษีขูดรีดงบประมาณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอุดมการณ์คล้ายๆกับกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเราไม่ชอบสิ่งที่อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะครับก็ขอบคุณเฮียธงในนามของทีมนักรบด่านเถื่อนขอบคุณที่ท่าน
ครับเดี๋ยวผม
เป็นหูเป็นตาให้กับเมืองอุดรขอบคุณเฮียธงมากครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผมขอเสริมตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมขอเสริมตรงนี้ เนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆนี่เฮียธงไม่ใช่หลับตาหามาได้ครับ
ครับ
เฮียธงจะมี เพจหนึ่งขึ้นมาแล้วก็จะมีคนในอุดรเนี่ยส่งข้อมูลต่างๆมาให้
ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เลย
ในพื้นที่แม้กระทั่งคนใน สำนักงานเทศบาลนครซึ่งเป็นข้าราชการประจำ
ครับ
ซึ่งเห็นว่ามันไม่ถูกต้องทำแล้ว ประชาชนไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ส่งข้อมูลพวกนี้มาให้เฮียธง
ครับ
เรื่องล่าสุดนี้ก็เป็นทีมงานของเฮียธงที่ไปอุทธรณ์ขอเอกสาร
ครับ
ใช่
ครับ
ครับซึ่งเป็น เครดิตของเฮียธงและทีมงานนะไม่ใช่ผมนะ
ครับ
เข้าใจใหม่นะมีคนบอกว่านี่ หมอไปขอมาแล้วได้นี่ไม่มีใครทำได้ให้เข้าใจไหมครับว่าเฮียธงไปขอเอกสารจากไหนครับเฮีย
จากคณะกรรมการวินิจฉัย
ให้ข้อมูลข่าวสาร
ของสารข้อมูลข่าวสาร
เขาจึงมีคำสั่งว่าให้เทศบาลนครอุดรธานีมอบเอกสารตามที่เฮียธงขอ
ครับ
แล้วเรื่องบางเรื่องก็ถึงกรรมาธิบาลถึงจังหวัดนะครับเช่นเรื่องฟุตบาท ซึ่งเรื่องฟุตบาทนี้ก็เป็นเฮียธงและทีมงานแล้วก็ประชาชนที่เขาเดือดร้อน
ครับ
ครับซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับไม่ต้องมายกเครดิตให้ผมไม่ต้องมายกความดีความชอบให้ผมอันนี้ต้องยกให้เฮียธงกับ
ครับ
ผู้ที่รักในความถูกต้องของเมืองอุดรธานีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณเฮียธงขอบคุณหมอเหมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับคุณพยานะครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนาม
โอเคนะครับ หลายๆคนสอบถามว่าเอ๊ เป็นมาเป็นไปยังไงนะครับก็ ให้สัมภาษณ์เฮียธงให้คำตอบไปแล้ว ว่าสิ่งที่เฮียธงทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครนะครับ คือการทุจริตมันเกิดขึ้นทุกพื้นที่แต่มันอยู่ที่ว่า เราทุกคนเนี่ยนะครับ เราทุกคนที่อยู่ในพื้นที่จะร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลหรือไม่นะครับ ถ้าเราภาคประชาชนไม่ช่วยกัน เราจะไปหวังพึ่งใครได้ ทุกวันนี้เราจะไปหวังพึ่งใครได้ ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านในบ้านเมืองนะครับคนที่มี ทรัพยากรมี เขาเรียกว่าอะไรกำลังที่จะต่อสู้ได้ขอบคุณทุกท่านนะครับ พวกผมเป็นเพียงแค่คนนำเสนอเล็กๆน้อยๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม ถ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าพวกเราในฐานะประชาชนไม่ช่วยกันนะครับ เชื่อเถอะว่าอนาคตลูกหลานเราจะต้องลำบากแน่นอน ยังไงก็ฝาก ชาวอุดรนะครับมีอะไรที่เดือดร้อนมีอะไรที่อยากให้ เฮียธงซึ่งอยู่ด้านหลังผม อยากให้เฮียธง รับเรื่อง ในการที่จะช่วยตรวจสอบ การทำงาน ตรวจสอบงบประมาณ ตรวจสอบการอาจจะทุจริตนะครับผมใช้คำว่าอาจจะนะ ก็ยื่นเรื่องมาที่เฮียธงได้เลยนะครับ Facebook เฮียธงก็ชาวอุดรน่าจะรู้นะครับเข้าไปที่เพจอุดรควรรู้หรืออุดรน่ารู้นะครับหรือว่าเพจข่าวสารเมืองอุดร ซึ่งเฮียธงจะเป็นผู้นำข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเมืองอุดรลงให้ชาวอุดรทราบ จังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับมีสนามบินใจกลางเมืองด้วยนะ ใครว่างๆก็เรียนเชิญเที่ยวเมืองอุดรได้ถ้าใครมาก็มาเมืองอุดรก็ทักมาหาเฮียธงหรือทักมาหาหมอเหมาได้นะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ ศาลแขวงอุดรนะครับอีกสักพักก็จะมีการ เดินทางเป้าหมายปลายทางอยู่ที่กรุงเทพ นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันหวังว่า จะไม่เจอนะครับจะไม่เจอด่านกลางทางนะครับ ถ้าเจอก็เดี๋ยวจะให้น้องกรุงศักดิ์เดี๋ยวจะโทรเรียกน้องกรุงศักดิ์ เอา ดองกรุงศักดิ์ มีเรื่องนึงประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อคืนนี้ รถของน้องกรุงศักดิ์ เกิดอุบัติเหตุ สอบถามอาการจาก แพทย์ประจำโรงพยาบาลแล้วบอกว่าอาการโคม่านะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อยู่ตัดชิ้นเนื้อไปผ่าพิสูจน์ว่ามีมะเร็งมีเนื้อร้ายอะไรข้างในหรือเปล่า ผลเอ็กซเรย์ยังไม่ออก น่าจะออกประมาณสักพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนาะ ก็ยังไงฝากน้องกรุงศักดิ์ แจ้งรายละเอียดมานะครับก็ เดี๋ยวน่าจะความคืบหน้าจะแจ้งลงกลุ่มไลน์สมาชิกนักรบด่านเถื่อนนะครับว่าจะช่วยค่ารักษาพยาบาลช่วยค่ายาช่วยค่าวัคซีนอะไรต่างๆเนาะ ตามนั้นแล้วกัน อันนี้เกินไปแล้ว